ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงรับเครื่องบูชานี้แล้ว ขอพระกายทิพย์ขององค์พระบุตรในวันนี้เป็นกำลังให้ญาติพี่น้องของพวกลูกในสามราชสมุพิทักษ์ได้เดินทางไปพบกับพระองค์ในสวงสวรรค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของลูกทั้งหลาย
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงพระกรุณาทอดพระเนตรครอบครัว ซึ่งได้สูญเสียลูกสาวไป โปรดพระองค์บรรเทาใจให้เขาได้เห็นความรักของพระองค์ และเป็นต้นให้เขามั่นใจว่าลูกสาวของเขาเองได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าในสวงสวรรค์ ขอพระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์มาช่วยพวกลูกได้แลเห็นถึงความรักความเมตตาของพระองค์ในชีวิตประจำวันของพวกลูกด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของลูกทั้งหลาย
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จง พระพระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน เปี่ยมด้วยพระหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตมารีพระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้ก็ทั้งสองที่อวยพรพี่น้อง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรยังพี่น้องทุกคนด้วยเถิด
อาเมน
พี่น้องที่บูชาบูชาพระเจ้าจงได้จงกลับไปในสิ่งใดของพระเจ้าด้วยเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า